กำลังนอนสบายเลย กำลังนอนสบายเลย หมูน้อยของแม่กำลังนอนสบายเลยใช่ไหมลูก หมูน้อยของแม่ โอ้ย วันนี้ใจดีให้แม่จับด้วย ไอ้วันนี้ใจดี เอา บอกว่าถ้าได้พ่อขาดคำ บอกว่าถ้าได้พ่อขาดคำเลย ทำไมต้องแบบว่าโมโหให้แม่ตลอดเลยลูก แม่ทำอะไรผิด ทำไมไม่เป็นเหมือนแมวคนอื่น แมวคนอื่นเขาใจดีมากเลยนะ แบบว่านอนกับเจ้าของแบบอ้อนมาก เจ้าของมาถึงก็อ้อน ยอมให้อุ้มนู่นนั่นนี่ ตัวเองทำไมแบบว่าไม่ยอมให้แม่อุ้ม เนี่ย แม่แทบจะบูชาอาหารมาให้แล้วนะ แบบว่าอาหารหายากแค่ไหน หรือว่าแพงแค่ไหนแม่ก็หามาให้ แม่แทบไม่ได้กินอาหารเลย ทำไมอ่ะ ทำไมถึงได้แบบว่าไม่เอ็นดูแม่เลยล่ะลูก ฮะ ให้แม่ถามแน่ ให้แม่ถามได้บ่ เป็นหยังแค่แม่จับแค่นี้ แค่แม่ขออุ้ม เป็นหยังคือต้องแพง ได้ ให้แม่เบิ่งหน้าชัดๆ กันน่ะ ให้แม่ดูหน้าชัดๆ หน่อยสิ ทำไมถึงเป็นแมวอย่างนี้ ทำไมถึงเป็นแมวขี้วีน แม่เคยแบบเลี้ยงให้เป็นแมวขี้วีนไหม ก็ไม่ ไม่เคย เลี้ยงให้เป็นแมวใจดีตลอด เออ เห็นแบบว่าของเล่นนู่นนั่นนี่แม่ก็ซื้อมาฝาก ก็ไม่เคยเล่น ชอบแต่กล่องกระดาษ ทำไมล่ะ ชาติที่แล้วเป็นแมวจรจัดเหรอ แม่ล้อเล่นนะลูก แม่ล้อเล่นเฉยๆ โอ้ย เอ็นดู ไม่ว่าจะขี้วีนขี้เหวี่ยงแค่ไหนแม่ก็รักเสมอนั่นแหละเนาะ มีแมวตัวเดียวก็รัก รัก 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 รักขนาดนี้แหละเนาะลูกเนาะ แต่วันหน้าเราก็คงแบบว่า ยอมให้แม่อุ้มใช่ไหมลูก ยอมให้แม่อุ้มใช่ไหม วันหน้ายอมให้แม่อุ้มใช่ไหม พุ้นล่ะทุกคน นอนแบบว่ามีความสุขขนาด หลับตาพริ้มๆ พุ้นเด้ คันมีคนมานั่งเฝ้า นั่งเว้า นั่งจ๋านำจั่งซี้ มีความสุขเด้ บ่ค่อยอยากเข้าบ้านเด้ คันเป็นแบบนี้นะ นางมีความสุข ถ้าแบบว่ามีคนมาเฝ้าอย่างนี้เบิ่ง ถ้าเป็นแบบเนี้ย หลับตาพริ้มๆ อย่างเงี้ย มีความสุข แต่ว่าเฮาเห็นมีความสุขสิ เฮาก็ดีใจเนาะทุกคนเนาะ ดีใจที่เห็นแมวมีความสุข ถึงแม้จะ <laughs> บ่ยอมให้อุ้มกะซ่าง เฮ้า ขอแค่ได้บายสักนิดก็ยังดี พุ้นล่ะ เดี๋ยววันหน้าแม่มีโปรแกรมจะพาหนูไปเที่ยวข้างนอกด้วย แม่เตรียมกระเป๋ามาแล้ว เดี๋ยวแม่จะหัดให้แบบว่า แบบสายจูง โอเคไหมลูก แบบว่าเดินเดินสายจูงเนี่ย ให้แม่จับเนี่ย เล็บเนี่ยไม่ต้องโชว์ก็ได้หรอกว่ามีเล็บนะ มึงทุกคน ขอบคุณมากๆนะคะที่มาแบบว่ารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ